ไม่กินข้าว
แป๊บดูครึ่งตัวเลยนะ
อะไร มอเตอร์ไซค์เขาเป็นยากที่มือ
ป้าบอกว่าแค่ขับมอเตอร์ไซค์ก็ยังกลัวอยู่แล้ว จะให้ขับรถยนต์อีกโอ้ ไม่แน่ไม่แน่
ไม่อ้วนค่ะ
เออ
ย้อนแสงหรือเปล่าแล้วก็ถ่ายให้
รับอังเปา รับเงินเดือน
รับเงินเดือน
เรายังไม่ตรุษจีนเลย
ขอบคุณแม่อ้วนนะคะ
ขอบคุณแม่อ้วนค่ะขอบคุณแม่อ้วนนะคะ
ได้รับแล้วนะคะ วันนี้ป้าก็นำมามอบให้แล้วนะคะขอบคุณค่ะ
สาธ
สวัสดีปีใหม่ด้วยนะคะแม่อ้วนนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ
ุ สวัสดีปีใหม่ค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะแม่อ้วน สุขภาพร่างกายแข็งแรง
เออแม่อ้วนไม่ได้เคลื่อนไหวเลยนะช่องแก
แต่ก็เลี้ยงหลานอะไรอยู่
<laughs> เอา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  <laughs> โอ้ย เอาแล
ลักกี้อยาก้ไปด้วยเขาบอกหนูไปด้วยหนูไปด้วย
ว
อันนี้ความเลย
มันรู้ มันรู้อีกนะ มันรู้อีก มันรู้อีกนะ มันรู้อีก
ก็ได้จับ
<laughs>
เชือกมันดึงก่อน
เลี้ยงมันเห่าแบบนะ
อืม
มันเฮาตีนมันแหละได้ประมาณนี้
คือแบบมันเป็นแบบตัวที่แบบใหญ่ไง
ห้องตีนแล้วเนี่ย
ไซส์ใหญ่
เสียงมันก็เลยใหญ่
เออเสียงมันใหญ่
ผสมพันธุ์นะมั้งเนี่ย
ใหญ่แรงก็เยอะ
อืม แรงเยอะ
มันก็ออกมาได้อะ
จ้า กระโดดก็กระโดดสูงนะแบบนี้นะแรงเยอะ
ประตูนั่นก็เลื่อนยากแฮะ
โอ้จะไปด้วย จะไปด้วย
คลิปไปจะคลิปมาละอ่ะไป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 ยาที่เอาเขาเนี่ย
เอาเอา
ใครว่าจะไปใส่
อืม
โอ้ย
เปื้อนเลย
ไปพูดแล้วตอนแรกไปหาไผ่ข้าไปอยู่ในโดบนนั่นนะ
อืม เออ
อ้าวอย่าเอ็ดหอย
<laughs> เดี๋ยว
ความกลัวแล้วอ่ะ
เดี๋ยว ไอ้ป้อม ไอ้ป้อมเหมือนไปรินยาเฮ็ดก่อน
กลัวแล้ว
ไปด้วยไปด้วยเหรอ
<laughs>
ไปไม่ได้ค่ะ หากินบ่อิ่ม เออ
ไปไม่ได้
กินบ่อิ่มบอก ไปไม่ได้ลูกไปไม่ได้
ขอไปด้วยเลย
อยู่กับอ้า
อ้าว
ขาด
โอ้ยดูสิ
เอาโอ้โห
ไม่ได้อยู่
ลักกี้ลักกี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเปื้อนแล้วเปื้อนแล้ว
เดี๋ยว
เปื้อน
จ้า
โอ้ย
มีอะไรแล้ว
นิ่ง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  ลักกี้
อืมอืม
เสื้อแถบนี้ไม่ได้เหมือนเสื้อใหญ่เนี่ย
เขารู้นะ
เนี่ยมันมีไหน
รู้ว่าจะไป เขาก็เลยอยากขอไปด้วย
ผู้สาวถ้าต้มไก่ให้มันกินแล้วล่ะ
อืม
เออเฮอละ เอาห้าไปนะนายเฮอละเจ้า
ขึ้นยัง
มาแล้วเชือกหนูมาแล้วน่ะ
เชือกมาแล้วจ้า
นั่นน่ะเชือกใหญ่เลยแหละ
อ่า
เออเอาเชือกนั่นแหละ
คือเขาขอไปด้วยเขาไม่ได้อะไรหรอก
นิ่งนิ่ง
ไม่มัดไว้ตรงนี้แหละเดี๋ยวป้าดาวเข้าบ้านเอง
คนนั้นถือกระเป๋าแล้วจะไปแล้ว
เวลาแกไม่เคยเข้าใจไหม
บอก ป้าดาเข้าใจหมาไหม
เข้าใจ
เอาเส้นเดียวนี่นะยันเส้นเดียว
มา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 
อืม ถ้ามันลูกเดี๋ยวมือมันอยู่นะ เข้าไปแลนเดี๋ยว
ไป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 
ไป
เอา
ก็ช่วยให้มันหน่อย
ไป
คือไม่แช่น้ำอยู่หรอ
ไป
ย่าแก
ไปไปไป
ย่าแกไม่ทำตัวแข็งไงแกก็ปล่อยมัน
ไปไป
อ๋อ
อ่า
อืม
แกเข้าใจมัน
อ๋อเข้าใจเนาะ
อืม
เออ
แกก็แบบนั่งตามมาไง
<chuckles> อืมโชเฟอร์
ขาว
โอ้เย็นเย็นเย็น อากาศเย็น
หายหนาวแล้วพี่แอน
ไม่เรายังเย็นอยู่เลยเรา
ต้องหาเมียให้มัน
อืม
ไม่ได้หาเมียเราต้องไปผสมพันธุ์ต้องไปทำหมันให้มันเรียบร้อยมันถึงจะสงบ
<chuckles> ไอ้ป้อมไอ้ป้อมใส่หมวกงี้เหมือน <chuckles> เหมือนไปลินเลย
เขากับไพลินลูกเนาะ
สองมื้อมื้ออาบหมอ
สองวัน
ยาชีเตรียมลากกอก
เออหนูให้อาทิตย์อาที่ไป10 วันเลยให้หายไข้ค่อยมา
โอ้ยาชีเตรียมลาจำปาดง
เอา
ไป3 วันบ่
ย่าชีไป2 วันแต่ไอแอนมาเป็นอาทิตย์เลยนะ
3วันอีกแล้ว
เออ
ทั้งอาทิตย์เลยนะแอนอ่ะ
<chuckles>
เปลี่ยนกันบอกให้ แอนมานี่ให้ย่า
ให้ย่าไปดู
ให้ย่าไปอะไรหา
เออ
ไม่
หมอพะ
พูดถึงไข้นะไอแอนน่ะจะล้าหลังของย่าชี
อืม
อืม
มันยังไอกระตองกระตอง
อ้าวอย่าลืมอะไรเด้อโทรศัพท์สายชงสายชาร์จ
กลับมางวดนี้
เอาหมดแล้ว
เออเอา
เอาผ้าพันคอค่ะ
อืม
ในภาพมันก็อยู่ไหน
เออลืมอะไรหรือเปล่า
กระเป๋าไม่ได้ลืมบอก
นี่แหละกระตาหมากนี่ละ
โชเฟอร์โชเฟอร์มาแล้วโชเฟอร์
ตามหมากโอ้ยกระตาหมากเงินล้านได้แล้วนะ มันเป็นกระตาหมากธรรมดา
อืม
อ้าวเห็นเอา
ได้
อืม
ออกอยู่เนี่ยอ้าว
โอ้ยสาธุกระตาหมาเงินล้านคอยมา
อืม อืม
อ้าว
เดินทางปลอดภัยยาชีเอ้ย
คุณไม่ต้อง
ไปขอกลับมาให้หายนะ
อ่า เออ
จ้า
ไปหาหมอฮะ
ต้องได้ยินเสียงพุ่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 งอีกแล้ว
อ่า
เห่าอยู่นี่แหละ
ลาแล้วไปกี่วัน
ไปไม่นานบ่
<chuckles> บายบาย ขอให้หายเด้อกลับมาน่ะ
จ้า อย่าไปหาหมอนะคะไป
อืม
ก็มา
ย่าต้องไปฉีดตูดก่อนค่อยหาย
เดี๋ยวเดี๋ยวได้วิ่งก็แรงกว่าเก่า <chuckles> อ่ะตอนนี้เริ่มร้อนแล้วเดี๋ยวจะได้เปลี่ยนเสื้อสีเหลืองแล้วตอนนี้ เปลี่ยนเสื้อสีเหลืองลุยงานแล้วตอนนี้
อ่า
นะ
มุ่งหน้า
เดินทางปลอดภัยนะคะ
นครพนมกกอก
นครพนมกกอก กกอกซิตี้บ่ วันนี้เราก็ลุยงานเหมือนเดิมนะ งานสวนคอสมอสนะคะยังไม่เสร็จ นะก็เดี๋ยว
เราจะไปโรงงานโคตรมดเราต้องทำหน้าที่ก่อน
ใครที่ยังไม่ได้ทำอะไรก็ทำไปเด้อหน้าที่
เพราะว่า
เออ
อยู่แต่ครัวแต่เช้าไม่ได้ออกไปไหนเลย
<laughs>
ดาออกไปด้านหน้ายัง
อ้าว
ย่างเปิดประตูแล้วยังไม่ได้ทำอะไร
ไปแล้ว
กันเราต้องทำตรงนี้ให้มันเสร็จก่อน
เนี่ย ไปแล้วไปแล้วเดินทางแล้ว นะ เดี๋ยวเราก็ ลุยงานต่อนะ FC ส่วนคอสมอสวันนี้
กินข้าวแล้วเหรอโรงงาน
นะ ไม่หมายถึงว่าสรุปงานวันนี้ก็คือลุยงานสวนคอสมอสนะฮะพอเราทำเสร็จ เดี๋ยวพอมีช่วงหนึ่งเราก็จะไปขนปุ๋ยฮะ ขนปุ๋ยใส่รถเนี่ย รถนี้แล้วก็ขนมาฮะ นะฮะก็คือเรามีงานเราจะมีงานนะวันนี้เราจะมีงาน นะฮะแผนงานของเราแต่ก่อนที่จะลุยงานเราต้องกินข้าวก่อน
ดา เดินมานี่ก่อนไม่อยากพูดออกคลิปไปพี่แอนยังไม่จบคลิป
<laughs> นะคะทุกคน เพราะฉะนั้นก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราอยู่ที่บางปูด้วยนะฮะย่าชิ ไปหาหมอนะก็ไม่รู้ว่าไปกี่วันนะทุกคนนะคะ
แม่ซูซาน่า
นี่นะคะทุกคน
ทำได้
สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านมากๆค่ะ นะป้าก็เดินทางแล้วนะคะขอบคุณ FC ทุกท่านมากค่ะสวัสดีจ้า